ถามว่าฝันไปก็มี
ครับกับเจ๊วันนะครับ
เออ
คนทักมาฝันไปค่ะ
อืมค่ะ
ยังบ่ทันได้ฝันค่ะแต่ฝันก็จำบ่ทันได้ได้หรอกค่ะ เพราะว่าปู่เพิ่นบอกว่า
อืม
ยังบ่ทันได้บอกเนาะค่ะเนาะ
อืม
ก็ฝันอยู่เพิ่นกำลังคล้ายๆเป็นคือกล่อง
ปูนี่หมายถึงปูตาเด้อค่ะเด้อเพิ่นยังบ่ทันได้ไปเขาในนิมิในฝันเนาะค่ะเนาะบ่แม่นว่าบ่ได้ให้บอกบ่ได้ว่าบ่ได้ห้ามบอก
ค่ะ ค่ะ แม่นค่ะ แม่นค่ะบ่แม่นว่าปู่น่ะบ่แม่นว่าปู่น่ะบ่ให้บอก FC นะคะอันนี้คือ
ปูบ่ทันได้มาบอกในฝัน
ในฝัน ในฝันนี่ บ่ทันได้ได้ค่ะยังทันได้ได้ตัวเลขก็คือ
เออ อันวางไดจักหน่อยบ่เจวัน
ก็มีพวกแม่ครูพวกอิหยังนี่ล่ะค่ะเสี่ยเอกหยังก็โซกันอยู่อะค่ะคุยกันนะแตกเสียงแซวๆอยู่แต่ว่าตัวเลขนี่เพิ่นใส่กล่องไม้กล่องไม้คือจั่งเลื่อนคือป้ายแบบว่าว่างบ่ว่างอะแหมค่ะที่เป็นป้ายที่เรายามเราสิเลื่อนป้ายมาจั่งซี้นะ
โอ้ กล้อง ที่ประตูเลื่อนน่ะเหรอแต่ว่าเป็นป้าย
ค่ะ ค่ะที่เป็นกล่องไม้สี่เหลี่ยมเพิ่นสิเลื่อนอันเลื่อนออกเบิ่งตัวเลขหั้นนะเพิ่นเขียนไว้แล้วแค่เพิ่นสิเลื่อนออก
โอ้ โอ้
แต่ว่าในฝันนี่คือเพิ่นยังบ่ทันได้เลื่อนออกกำลังสิเลื่อนออกคนก็เลยร้องก่อนเพิ่นก็เลยเอาเข้าไปคือเก่า
กำลังจะเลื่อนแล้ว โอ้ ยพ่อไหวบอก
เพราะว่ามื้อเช้านี่เพิ่นมาเอิ้นขายผัก
ช็อตเด็ดหาย
โอ้
โอ้ ฝันก่อนสิแจ้งความพี่น้องเลย
ค่ะเพราะว่างวดนั้นก็ฝันตอนสิแจ้งเลยค่ะพี่เจี๊ยบที่ฝันได้57น่ะค่ะ
อืมจ้า
ครับ
ค่ะ
อืม
แต่ว่างวดนี้
ค่ะ
ตอนสิแจ้งคือกันค่ะกำลังสิจับใจความว่าฝันว่าจั่งใดน่ะกำลังสิจำแต่ว่างวดต้องหันปู่ก็บอกให้จำเอาหันเพิ่นจะมาให้เพิ่นก็บอกให้จำเอาให้ได้น่ะค่ะ
อืม
คืองวดต้องหันเพิ่นบอกจำเอาให้ได้เด้อนี่พ่อเขียนมาไว้ให้น่ะ
อืม ค่ะ
557ที่ขีดเอาเศษปากกาแดงขีดเส้นใต้เนาะค่ะเนาะ
แม่นแม่นแม่น
แล้วมื้อที่สองก็มาฝันว่าอั่นได้เอาเงินขึ้นไปถวายน่ะที่ว่าเลข57แดงจึ้งครึ่งอะน่ะ
อืม
นั่นล่ะค่ะ บัดนี้เลยมาฝันว่าแทงอ้ายมหาเฮงนั่นล่ะ
เออ
อืม
ก็เลยไป70หลายโพดบัดนี้ <laughs> แต่ว่างวดนี้นี่คือ FC ก็ถามว่าไปจับลอตเตอรี่กับแม่ครูมื้อนั้นน่ะ
เออ เห็นไปหยิบวันนั้นวันที่18นะคะมีหลายท่านถามหาวันที่18แต่ว่าเจวันยังพันได้ยกขึ้นมาว่า
ค่ะ แม่นค่ะ
โตใด คือไปหยิบเสียงไว้เนาะเจวันเนาะ
ค่ะแม่นค่ะก็หยิบไว้ใบสองใบค่ะ
หยิบมา ค่ะ
ก็สิมี18
18
แล้วก็17
18 17
17
13
13
อ้าวได้ละ14
18 17
ค่ะแล้วก็เดี๋ยวนะคะ14
แล้วก็14นะครับเนาะ
ค่ะ
อ๋อแสดงว่าเลขงวดนี้บ่หลายโตแต่ครับแม่นบ่
ค่ะแล้วก็38จุด38นี่ล่ะจุด 38ก็
อ๋อ
อ๋อ
คือคำว่าจุดนี่เด้เอ้า ได้จุด38อีหลีตัวนี้ค่ะ
เออ
อ๋อนะครับจุด
1.38
038จุดนี่มันตีเป็นศูนย์
038
จุดมันตีเป็นศูนย์ค่ะเพราะว่าจุดนี่เป็นกลมๆอยู่แล้ว
ครับ
อืม
อืม
038
ครับ
ค่ะจุด38ปูยังหลุดออกมาอยู่ด้วยค่ะว่าจุด08เมื่อนั้น
อืม
ก็ต่องวดอยู่
ค่ะ
ก็บ่แน่
พิจารณา
ค่ะ
นะครับเนาะ
ดู
ที่มันรุดปากยังมีอยู่เลยครับเนี่ย
อะไรล่ะเสียเอกหยิบยังมาอีกล่ะเสียเอก
เอา 26มื้อนี้
โอ้เมื่อกี้นี่
โอ
เมื่อกี้นี่ที่
้
ค่ะ
ปูว่าอ่ะ
26เมื่อกี้ นี่
อืม
อืม
ยังมีอยู่เลยครับ
โอ้
26ติปู่นั่นน่ะปู่ว่าบ่แม่นดอกจะไปบอกยามใดนั่นได้ยินเนาะค่ะอันนี้หูแว่วๆ
เออ
แบบ
ได้ยินแว่วๆมาว่าปู่เว้ามาก็เลย แต่ปู่ยังบ่ทันนี่ค่ะก็คือของมื้อนี้ล่ะ
ครับ ก็ลองไปจับใบนะครับเนาะ
อืม
ครบรอบองค์ปู่ชีปะขาว
ค่ะ
ที่ว่าเพิ่นเอาหุ่นปู่มาเนาะค่ะเนาะวันที่9บ่วันที่ 9เดือน12
อืม แม่นค่ะแม่นค่ะ
ครบรอบองค์ปู่ชีปะขาวแต่วันตีครบรอบนี่คือ องค์ปู่มันตีเป็นเก้าอยู่แล้วค่ะครบรอบมันก็เลยรอบก็คือเป็นศูนย์
อืม
<laughs> มันเลยตีเป็น90เพราะว่าตีใส่อันทะเบียนรถเสี่ยเอกนี่ล่ะ
โอ
ให้พ่อไว้เอาไปเป้ลี่ยนท้ายรถพ่อไว้อะมันเก่าแล้ว
อืม
แต่ก็บ่แน่ค่ะเพราะว่าเลขโตเก่า
อืม
ปีที่แล้ว ครบรอบก็คือ
แม่น
84บ้านเลขที่แม่สมพร
เออมาเปลี่ยนเป็นของพอไหวพอดีเนาะ
584 อย่าลืม
อืม
อืม
นะคะ บ้านเลขที่แม่สมพร584อย่าลืมค่ะว่าที่ซุกหัวนอน
อืม อืม
คลิปแรกที่ปูบอกคือที่ซุกหัวนอน
อืม
อืม
แม่นบ่ค่ะ
แม่นแม่นแม่น
แม่น
หันบ่มีหม่องนอนนี่ให้ไปนอนในรถ
เจวัน
เออ
แม่นบ่ค่ะที่ถูกยึดเด้อ
แม่นแม่น
รถติดถูกยึด
ค่ะบ้านที่ถูกยึด
อืม
ให้ไปนอนในรถ
เออ
รถกับรถเก่า
อืม
ค่ะอาจสิตีเป็นความหมายอาจสิเป็นเลขตัวเก่าหรือว่าจั่งใดก็ได้เนาะค่ะเนาะ
ครับ
ก็ให้ FC พิจารณาเบิ่งแต่ว่าวันก็บ่ทันได้ฟังคลิปหมดมันก็ไปฟังคลิปอันนี่ล่ะปู่บอกกับแม่สมพรกลับไปกลับมาอยู่ล่ะค่ะฟังอยู่นั่นล่ะ
อืม อืมเพราะว่าแม่สมพรเดินทางมาทีไรมีทุกทีเลยเนาะ
แม่นค่ะ
นั่นก็75 บาทแม่สมพรก็อยู่
แม่นค่ะ
แม่น
แต่ว่าเพิ่นให้ใส่ค่าย17 บาทบ่แม่นบ่ค่ะ
อ่า
อืมแม่น
อ่าวันนั้นเออ
ให้ใส่
วันที่เดินทางมาล่าสุดมาพร้อมกับคุณยายแซ่บเวอร์หรือคุณแม่แซ่บเวอร์เรา
แม่นค่ะ ขันห้าใส่ค่าย17 บาท
อืม
แมน
ค่ะ แต่อันนี้ก็คือวันก็ยังบ่ทันได้ก็คือหยิบมาไว้ก่อน
อืม
ค่ะ ถ้ามื้อแลงมื้อก่อนค่ะเดี๋ยวสิไปวอนปู่
อืม
เออ
ขอหวยอีก
เพราะว่ามันเพิ่งจะวันที่วันนี้ก็วันที่20นะคะ
<laughs>
แม่นค่ะปู่ว่ามันทันได้ถึงเวลาแล้วค่ะเนาะ
20 เพิ่งได้สี่
อืม
ยังทันได้ถึงเวลาแต่ว่าก็ไปจุดธูปขออีหลีเว้าจั่งซั้นล่ะค่ะเว้าคือปู่บอก
วันเอง
อืม
อืม
<laughs> ปู่บอกว่าบอกเป็นโตยังสิท่าความฝันอยู่
อืม
ลางเทื่อความฝันมันก็บ่ได้คิ้วเนาะค่ะเนาะ
อืมแม่นอยู่ดอก
อาจสิ ท่านำมันอาจว่าอาจสิฝันบ่แม่นคือเก่าจั่งซี้นะค่ะ ก็ FC เพิ่นก็ฟังปู่เว้านำก็ได้เด้อค่ะ มักตัวใดก็ จัดเนาะค่ะเนาะ
เออ
ค่ะ
เอาสำหรับที่เจวันไปหยิบมาเอาให้พี่น้อง FC เฮาเมืองใหม่ด้วยเมื่อตัวเมื่อกี้นี่ ที่ว่าไปหยิบมาที่18พอแม่ครูนะคะ
ค่ะแม่ของแม่ครูกับของวันอาจจะหยิบบ่คือกันก็คือ
อืม
ของวันจะหยิบ แต่สิคือกันนี่สิมี14
14นะคะ
14 17
พ่อไว้จด 17
แล้วก็38
38ก็คือ 0.38 .38
แล้วก็วันชอบ80แล้วก็เลยหยิบ80มานำค่ะ 80กับ้ 09
โอ ดูนะคะแคปภาพ สำหรับแนวทางของเจวัน
13นี่มันตีที่แบบว่า13นี่ตีออกมาจากปู่บอกว่า ยิ่งแม่สมพร
หืม
สามนัดพุ่นน่ะค่อยตาย
เอายิง
ยิงตั้งสามนัดเนี่ยค่ะ ยิงสามนัดแล้วแม่สมพรว่าให้เอาใส่โลงบ่พอ บ่ให้ใส่ ยิงเสร็จแล้วให้เอาโยนลงน้ำ น้ำก็เป็นหนึ่งเนาะค่ะเนาะ วันนี้มันก็ได้ตีเป็นหนึ่ง แล้ววันนี้แม่ยิงสามนัดได้ตีเป็น13มันก็เลยมัก13นี่ล่ะค่ะ แต่ก็ทามันก่อนค่ะ ทาฟัง
แม่น
เดี๋ยววันสิมาสรุปให้อีกเที่ยนึง
ที่แน่ๆคือยังบ่ได้ฝันเนาะเจวันเนาะ
บ่ค่ะยังบ่ทันได้ฝัน
กำลังสิพอดีเขา
ฝันกำลังสิจำได้กำลังสิปู่กำลังสิเปิดกล่องเฮ็ดอยู่สิล่ะค่ะพี่เจี๊ยบ
โอ้
เฮ็ดกำลังสิเปิดอยู่สิล่ะ
จ้ะ
คนเลยเอิ้นซื้อผักคนเลยดันเขาไว้คือเก่า
โอ้ยบ่ได้เห็นเลย
เออค่ะยายจะมาปลุกเห็นหยังไงกำลังฝันสิได้เลขกันเนาะ รู้ว่านี่กำลังเก่งเลขให้ FC นี่ ขอปู่อย่างดีเนาะค่ะเนาะเพราะว่าเมื่อคืนนี่ก็เป็นวันพระเนาะ
แม่นค่ะวันพระใหญ่เดี๋ยวนี้เจวันวันลอยกระทงวันที่19เอ๊ะมีอะไรอยู่ด้านข้างเจวันยกขึ้นโชว์พี่น้อง FC นะสายบุญบ่สายบุญ
สายบุญ
สายบุญปู่ฝากมาถึงแล้วเด้อค่ะเด้อ
ใครยังไม่ได้ของขวัญปีใหม่ค่ะนี่ ของขวัญปีใหม่ค่ะแจกคนละกล่องเนี่ย
แจกคนละกล่อง
มีเป็นรูปสับปะรดด้วยนะเจวันเนาะสวยมากเลย
แต่ปู่ว่างวดนี้ก็จะให้วันที่เก้าหั่นล่ะ
โอ้ค่ะ
ทำไมจะให้ไม่ได้เนาะถามว่าสิได้บ่ กลัวบ่หลายดอกค่ะจัก2 ล้านก็พอเนาะเอาค่ะ ก็สิล้านแตกคือเก่าบ่ก็ท่าฟังนะคะว่าปู่เพิ่นสิ
ขอไปนำกันเนาะพิจารณาเมืองไปนำกัน
ก็คือ วันกับท่านนี่มันยังบ่ได้มั่นใจว่าสิเป็นตัวใดเพราะว่าเฮาก็ฟังคลิป ฟังคลิปไปก่อนค่ะนอนฟังไปก่อน
ฟังไปก่อนพิจารณาเมือง
ใกล้ๆฮอดมือก่อนอย่าว่าไปลงทุนหลายมันสิหมดหลายเนาะค่ะเนาะลอตเตอรี่เฮาก็หยิบไว้จักใบสองใบก่อน เสี่ยงไว้ใต้หมอนเบิ่งก่อนฝันดีค่อยเอาค่ะ
แม่นค่ะ
ค่ะ
เอา
นี่แน่ๆคุณเจวัน มักตัวไหนไปให้แขก
ชอบเรียงในก่อนที่จะฝัน
โตมักในใจบ่ค่ะ
ครับ
นี่884
84
แล้วก็80ค่ะ
80
84 80
ค่ะแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือ13กับ14
1 13 14
แปดสี่ 80 13
84กับยุทธายรถนะคำพ่อน
ค่ะท้ายรถพ่อสวัยพร้อมค่ะ
ที่ชอบเป็น
แล้วก็ท้ายเอาข้างออก16นี่เด้อ
16นี่จ้ะค่ะ1684
เนาะ84ตรงกันหลายเนาะพี่น้อง
มาเขา
แม่นค่ะ
มาเขาบอก
แล้วก็ป้ายพ่อสวัย 9584
อ้าวตัวเดียวกัน
ถ่ายมันเก่าแม่นบ่ค่ะพ่อสวัย
แม่น
ถ่ายมันเก่าหมดให้เปลี่ยนเอาถ่ายเสียเอกไปใส่กันมันก็เป็นป้ายแดง มันเก่าไหมคะแต่ว่างวดที่แล้วปีที่แล้วออก84
ครับผม
มันเก่าก็คือมันเป็นตัวเก่าบ่ค่ะหรือจังใดก็คือให้ไปพิจารณาตรงนี้ค่ะ
มันสิบ่เป็นเก้าหา
อาจจะครบรอบปีคือว่า
อ้าวครบรอบปี
เออ
ครบรอบปีพอดีค่ะ
กูย้ำมากัน
แปดสี่ครบรอบปีแล้วมาเจ๊
แมนค่ะคือครบรอบปี
กูก็ย้ำมาตั้งครบรอบปี
ค่ะ แต่ว่า 94ปูก็ว่าด้วยนะคะเพราะว่าครบรอบปีเลขรางวัลที่หนึ่งออกถ่ายไง994 เลขกลางออก84ค่ะ
โอ้ ค่ะ
โอ้
ค่ะ
ครับ
994 กับ 84ค่ะอย่าลืมนะคะว่าปู่บอกว่าเก้ายังค่ะเก้าอะไรเจเอก9 มม คือ9ไม่มีนะคะเนาะ
เจ๊ว่าตีมาแล้วนะ
เราบ่มีปืนแม่สมพรเนาะ
งวดนี้คันผู้ใดบ่พกปืนบ่ได้เงินค่ะคันผู้ใดมีปืนติดโตได้เงินค่ะก็คือปืนก็ต้องเป็นแปดผู้ใดซื้อเลขติดแปดตัวได้เงินก็คือผู้ใดมีปืนพกปืนค่ะพกปืนไว้เด้อค่ะพกปืนติดโตไว้
คือสีมาเก่ามอมอ
ค่ะ
อ๋อ
9 มมของแม่สมพรคือปูเลยว่า9ไม่มีเนาะค่ะเนาะ
เก้าไม่มี
ค่ะ
จะได้มาเป็นแปดแทน
ก็เลยเป็นแปดถ้าเป็นปืนแทนค่ะพกปืนค่ะ
เออ
มาเลยจุด3 38นะคะยิ่งเลยเนาะค่ะเนาะค่ะปูยิ่งแม่นค่ะปูยิ่งแม่น
ค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณ
ค่ะ
ค่ะคนถามหาเจ๊วันหลาย
ช็อตเลยครับเจวันนี่ไถเอาทุกช็อตเลย
เอาขอบคุณหลายๆนะคะเจ๊วันค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คนหลายคนมา
ตามนั้นนะคะเนาะพี่น้องเนาะค่ะ พิจารณาเป็นแนวทางนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
คนได้รับไปนอนให้คนได้ฝันให้พ่อแม่พี่น้องซี่แล้วก็เด้อ
เป็นสันบ่มาหาเห็น
รอคอยก่อน
ไม่ได้ว่าสามศูนย์เจเลยเนาะ
บรรยากาศค่ะหลังจากลงจากหัวนะมาหาเห็น
ที่บ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ทุกเม็ดทุกช็อตไปเลย
ขอบคุณ
ข้าวมัวมัว
เพิ่งรู้เลยนี่ที่มาก็เอามาอะไร